สรุปตรงนี้เป็นออฟฟิศใช่ไหมเจ้าคะ
อะไรนะครับ
ตรงนี้เป็นออฟฟิศใช่ไหมเจ้าคะ
ก็ตรงนี้ก็ไม่เหงาดีแต่เวลามีงานก็ไปคุย
เฮ้ยไอ้นี่ครับเน็ตเป็นไรอ่ะ
ได้เลยค่ะ
เน็ตไม่ได้เป็นเน็ตปกติตัวผมยังอยู่นี่อยู่เลย
แล้วอ๋อ
แต่ที่เป็นคือตัว
เป็นที่ตัวทีมน่าจะต้องแลบโตใช้ของอะไรอ่ะแลบหรือว่า
OBS ครับ
เอาหรอ
เจอตัวใหม่ด้วย
น่าจะเนี่ยก็ OBS
เรามีไว้แล้วเราจะเอาไปกินพอดีได้ไปก่อน
ไทอิน ผู้สนับสนุนผมพรีเซนเตอร์เทเลเมทนะครับอย่ามา
ไอซอสไอซอสไอซอสไม่ได้หน่อยซอส
มือครับ ซอสมืออยู่
โอเคถ้ามาบ่อยถ้าหาพี่ด้วย
ได้ค่ะ
หน้าฮะ
16กับบอสจะผิดวันนะ
ใช่นะ
ผิดวันต้องค้างคืนรอนะ
เปล่า
16โอเค
พุธใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค
เอ้าแต่หาด24ไม่เหรอ
ก็นี่ไงมาเจอบอสไง
หาดปังมีหาดปังอีกโอ้
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เดี๋ยวรอทิศแป๊บนึงนะว่าทิศโตอยากเดินธุดงค์ด้วยไม่ให้ไปรับด้วย
ว่าครับเธอ
มี
บอสอยากได้เทเลเมทหรือพี่เอาไง
มีสายรายงานมาบอกว่า มีคนตรงทางโลกจะออกจากแก๊งแล้วเหรอ
ใช่
พี่ขอบครับพี่ขอบครับพี่ขอบครับ
เหมือนจะตีกับปีเตอร์ออกไปเลยตีสลับเลย
จริงป่ะ
ท่านจาเนี่ยลองคุยกับท่านจาดู
ลองคุยดูครับพี่
ไม่ถ้าจะเอาจริงๆก็ไม่ต้องคุยก็เอาปีเตอร์เข้ามาเลย
เอาเลยครับเอาเลย
เดี๋ยวบอสเราคุยดูหน่อยเขาดู น่าเลื่อมใสมากเลยนะผมยังรู้สึกเลื่อมใส
มันอยู่ไหนเนี่ยมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
กำลังเดินที่โรงพยาบาล
เมื่อกี้บวชหน้าไฟไงผมบอกแล้วให้บวชหลังไฟไหม้ทั้งตัวเลย
อลังการยังใช่อภินิหารไม่มีจริง
นั่งอยู่ประมาณเกือบ3 วิ มาแล้ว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 วิ่งมาวิ่งมาถ่ายสเก็ตถ่ายสเก็ต
แยกเก็บมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เลื่อมใส
เขาลอยได้ด้วย
เหมือนชอบจริง
ไปทางนี้แล้วเหรอ
โคตรดีอ่ะแล้วมาเขาไปฟังเพลงมันดิ
สวัสดีโยโกโบ สงบจิตสงบใจนะ
สวัสดีครับพิษ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้าง
สบายดีครับจิตใจโล่งขึ้นเยอะ ไม่เอาแล้วต่อยตี airdrop ก็จะไม่ถืออาวุธจะถือแค่ AED
ไว้คอยชุบคนอื่นเหรอ
ใช่แล้ว
แต่ถ้าถือแค่ AED อ่ะ คือมันจะไปขวางคนอื่นเขาเนาะหมายถึงว่าจำนวนคนในแก๊งมันก็ลดลงอ่ะออกไปเล่นอย่างอื่นไหม
งั้นถืออาวุธให้แป๊บนึงก็ได้ โอเคนะ เดี๋ยวถืออีโต้ไล่สับเลย
นึกว่าปลงแล้ว
อ๋อไม่นิดนึงตอนนี้กำลังทำแบบทำจิตใจให้มันโล่ง
ก็ถือว่าดีขึ้นเนาะหมายถึงว่าเมื่อก่อนเราอาจจะเครียดหรือว่า คิดเยอะอันนี้คือปลงได้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้สาธุกับบุญนี้ด้วยนะ
สาธุอนุโมทนา
สา
สาธุครับสาธุครับปีเตอร์
ครับพี่
เดี๋ยวไปตีขอบออกที่สภาแล้วปีเตอร์เข้าเลยเนาะ
ใส่ชุดแก๊งเลยไหมไปเปลี่ยนเลยไหม
เดี๋ยวอย่างนี้ก่อนนี้ก่อนนี้ก่อนโอ้ยโอ้ยก่อน
จะตาย
แล้วที่บรรลุมาเนี่ย พอจะสอนอะไรน้องๆในแก๊งได้ไหม
วันนี้สอนไปเยอะแล้ว
ผมอยากฟังผมเพิ่งเข้ามาผมขอโทษทีนะอาทิตย์
เราทำบุญกับใครให้ลืม เราทำบุญกับใครทำบุญกับเราให้เราจำไว้
ก่อนอื่นโทษนะอาทิตย์ก่อนอื่นนะ เพลงมึงลิขสิทธิ์ไหม
เอาไม่เปิดมาชั่วโมงกว่าแล้วนี่จิตใจเย็นตึ๊บเลยตอนนี้
เย็นตึ๊บ
โอเค ถ้าไม่ลิขสิทธิ์ก็โอเค เพราะว่า กว่ากูจะเก็บชั่วโมงได้เหนื่อย
เปิดยังไงอีกเปิดเล่นไอ้คนคุยก็ไม่อยู่
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
ว่าไงครับ
พอดีจะมีเรื่องคุยนิดนึงครับ
ได้เลยครับเชิญครับ
พี่แมวมาเลย
คือพรุ่งนี้จะมีงานต่อยนัวที่ลานบินนะครับ คือทางแก๊งยามากุชิจัดนะครับผม
อ๋อยามากุชิจัดเหรอครับ
ใช่ครับอยากรู้
กันทำไม
ขออนุญาตเรียนแจ้งนะครับว่าแก๊งของเราเนี่ยพอดีกำลังคุยเรื่องความร่มเย็นทำใจให้เป็นสุขนะครับผมไม่แน่ใจว่ายามากุชิจะเอาเรื่อง
เงินรางวัลที่หนึ่ง50,000นะครับ
โอเคเจอกันพรุ่งนี้ครับ
ขอ
เงินทองเป็นของนอกกายนะพ่อพอโบ
ก็คือ
กี่โมงนะฮะยามากุชิ
หลัง airdrop หน่วยงานครับ
หลัง airdrop หน่วยงานก็3 ทุ่มใช่ไหม
ใช่ครับผม
เจอกันนะเจอกันพวก
แล้วการเล่นนะครับต่อยนัวนี่คือยังไงครับ
ก็คือหัวละค่าสมัครอะครับหัวละ 2,000 ครับผมแล้วก็ต่อยนัวก็คือแบบต่อยแบบทำไม battle เยอะเหรอ
1-1หรือว่ามั่วเลย
ต่อยนัวเลยครับมั่วเลยครับคือมั่วเลยครับ
จนกว่าจะ
คือต้องใส่ชุดแก๊งอะไรไหมครับ
ไม่ต้องใส่ชุดแก๊งครับใส่ชุดไปเวทแล้วก็ใส่หน้ากากไปครับ
แล้วการที่มั่วอย่างนั้นเนี่ยแหลกไหม
ไม่น่าแหลกครับเพราะครั้งที่แล้วก็ไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่ครับ
ไม่น่าจะเหลือนะแนะนำนะว่ามันไม่น่าเหลือลองเช็คตรงนี้ดูถ้าเกิดมันไม่ work ก็ลองโอเคครับแต่จะยินดีไปร่วมงานครับเจอกันนะ
ครับผมแล้วก็ถ้าอยากไปร่วมก็ไปรวมตัวกันที่พัทยาก่อนครับเดี๋ยวจะพาไปที่จัดงานครับผม
โอเคได้เลยครับ
ใช่ครับผมแล้วก็พี่เจนอตให้เบอร์ติดต่อกันเลยดิติดต่อทางผม
ติดต่อทางผมก็ได้ครับ
พี่แมวดีกว่า
ติดต่อทางผมก็ได้
ครับเบอร์อะไรครับ
68751ครับ
ต่อยตีกันอีกแล้วไม่ชอบเลย
แต่เมื่อวานไปซื้อ
กี่โมงนะคะ
ไปโคตรยืดเลย
จิตใจที่ขาว
3 ทุ่มครับผม
ก็เหมือนผ้าที่แช่ไฮเตอร์
เรียบร้อยครับส่งมาแล้วครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ทองแท้ย่อมไม่กลัวไฟนะโยมตั๊ก
โอเคครับขอบคุณมากครับเจอกัน3 ทุ่มครับ
ครับผมครับ
ไม่จำกัดจำนวนคนนะครับไม่จำกัดจำนวนคนนะ
อ๋อได้เลยครับได้เลยครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
คือเป็นห่วงทิศนะ
ว่าไงครับพ่อพะโบครับ
คงขี่มอเตอร์ไซค์มาจนร้อนน่ะเนาะ มัน สมองไปหมดแล้วอ่ะ
ยังไหวอยู่พ่อพะโบ
ออกก่อนไหมคะออกก่อนไหมคะ
ทองแท้ย่อมไม่กลัวไฟ เชื่อสิ
ไม่ตุยไม่ตุยรอด
ย่อมไม่กลัวไฟ
เรียบร้อย
ไม่กลัวไฟ
ของจริง
เฮ้ยแต่อยู่นานนะ
งั้นมึงไม่ใช่ทองมึงไม่ใช่ทอง
ไม่ลองเป็นขี้
มึงไม่ใช่ทองมึงจำไว้มึงไม่ใช่ทอง มึงไปเปลี่ยนชุดแก๊งไอ้เหี้ย จะ5 ทุ่มแล้วเนี่ย
ทองแท้ยังไม่กลัวไฟ
มันรู้โคตรบ่อยอ่ะ
ทองแท้ไม่กลัวไฟ
เยี่ยโลนี่ดีนะตลกเลย
ทองแท้ไม่กลัว โอ้ยเฮ้ยวันนี้คอนเทนต์แน่นวันนี้คอนเทนต์แน่น ครับ
ฟังเลยเอา
เอาอีกแล้วเหรอโอ้โห